ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนถ่านของ Armani นะครับ อันนี้จะเป็นเรือนแท้สายแท้นะครับ เป็นสภาพมือสองนะครับ รหัสรุ่นจะเป็นตัว AR สองสี่หนึ่งสาม นะครับ เราจะมาดูว่าข้างในเครื่องรุ่นนี้เขาใช้เครื่องอะไรนะครับ อันนี้จะหัวสายแท้นะครับ ลักษณะหัวสายนะครับ ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่แต่บางนะครับ ขนาดตัวเรือน รุ่นนี้จะ สี่สิบสาม มิลนะครับ รวมเม็ดมะยม อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลนะครับ นิดๆนะครับ ตัวนี้มาก็คืออาการถ่านหมดนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูว่าถ้าติดหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็จะต้องมีทำการอย่างอื่นนะครับ เม็ดมะยมรุ่นนี้ก็จะตีตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับ เม็ดแท้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ ถือว่าใช้น้อยนะครับ ลูกค้า สภาพตัวเรือนยังเป็นเสี้ยนสวยๆอยู่เดิมๆนะครับ แต่กระจกมีรอยบ้างการใช้งาน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ ตัวนี้จะเป็นฝาอัดนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีร่องนะครับ เราหาไขควงหรืออะไรปากแบนครับ นี่ครับ ปากแบนก็ได้ครับ ทำอะไรก็ได้ครับ ให้งัดฝาขึ้นมาครับ แต่ตัวนี้ต้องใช้เครื่องกดนะครับ อันนี้ภายในครับ ของตัวนี้นะครับ ฝาด้านในจะตี โอ พี ไอ ผลิตที่ไชน่านะครับ ตัวนี้จะมีเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ด้านในนะครับ ฝา ของ Armani รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องใช้เครื่อง Ronda ครับ ตัวนี้ใช้เบอร์ถ่าน สามเจ็ดหนึ่ง ของ Renata ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นเบอร์ เก้าสองศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นด้านในนะครับ ตัวนี้จะใช้ถ่านเบอร์ เก้าสองศูนย์ อันนี้ข้างในนะครับ โอเคครับ เรามาเปลี่ยนกันครับ เราจะเห็น รูนะครับ เราก็แกะถ่านออกมาครับ โอเค เราดูขั้วครับว่ามันสกปรกไหมนะครับ ถ้าสกปรกเราก็หาภูกัน นะครับ ผสมกับ ใช้ลอนสันนะครับ ล้างไว้ครับ ล้างขั้วนิดนึงครับก่อนใส่ เพื่อทำความสะอาดที่ขั้วนะครับ เพราะบางทีเรามองไม่เห็นขั้วมันมีคราบถ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ภูกันก็ปัดๆได้ครับ ถ้าเราไม่มีตัวเป่านะครับ เราก็ปล่อยให้มันแห้ง สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอามาเป่าครับ แต่ถ้าเป็นการล้างใหญ่เราก็ต้องถอดน็อตถอดข้างในนะครับ ทำการเป่านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันช็อตนะครับ ระหว่างขั้วลบขั้วบวกนะครับ ต้องใส่นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน เก้าสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเบอร์ถ่าน เก้าสองศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ทำบ้านๆนะครับ ไม่ได้แบบมีอุปกรณ์ครบอะไรมากนะครับ นี่เราก็เช็ดคราบนิ้วที่เราจับเมื่อกี้นะครับ ดูว่าเดินไหมครับ โอเคเดินปกตินะครับ เราก็มาไล่ดูว่าวันที่เปลี่ยนไหมนะครับ ตอนเที่ยงคืน ว่ามันตรงไหมนะครับ แต่ถ้าไม่เคยถอดไม่อะไรมันก็จะตรงปกตินะครับ โอเคครับ ตรงครับ วันที่นะครับ เทคนิคเวลารักษาตัวช่องวันที่นะครับ พยายามหมุนตั้งระหว่าง แปดโมงเช้านะครับ เพราะให้วันที่มันสับสุดนะครับ ตัวจานวันที่ แปดโมงเช้าถึง แปดโมงเย็นนะครับ อ่า ถึง สองทุ่มครับ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม พอตั้งมาเราก็มาถึงตั้งเปลี่ยนวันที่ครับ ตัวนี้มันจะรักษาฟันของจานวันที่นะครับ ไม่ให้มันสึก แล้วเพราะถ้ามันไม่สุดเนี่ย เวลาเราฝืนเนี่ย เดี๋ยวฟันมันจะไปครับ ฟันของตัววันที่นะครับ เมื่อกี้ แปดโมงเช้าแล้วก็ไล่ตอนนี้ เวลาที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ของผม หกโมงสิบห้านาทีครับ โอเคครับ เดินปกติครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการอัดฝาครับ เนี่ยเราก็เอาเครื่องอัดฝานะครับ กด เอาเบอร์ที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีก็รุ่นนี้ต้องมือมันจะกดไม่ลงนะครับ เมื่อกี้ลองกดแล้ว ข้อต้องแข็งนิดนึงตัวจะใช้มือนะครับ
เป็นทหารแล้วก็กฎหมายครับ ครับแล้วก็เลี้ยงลูกแล้วก็หาอาชีพทำครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว คุณมีครอบครัวแล้วคุณมีลูกกี่คน หนึ่งคน สองคนผัวเมีย
ครับ เราก็อัดฝาเรียบร้อยนะครับ
ห้าคน
ตอนนี้เราก็มาเช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกโค้งนะครับ ไม่ใช่กระจกแบนนะครับ เวลาเราเขาแต่ถ้าคนใช้เครื่องกดก็คงคงมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับ คือเบ้ามันจะต้องอยู่ในขอบนะครับ ดังนั้นกดโดนกระจก กดไม่ดีกระจกมันจะแตกนะครับ มันจะต้องพอดีขอบนะครับ ที่เขาเตรียมมานะครับ
ก็ลองติดต่อ
โอเคครับ
ที่คุณเป็นหนี้เนี่ยตอนนี้ผ่อนชำระดอกเบี้ย ฉะนั้นก็ตอนนี้ก็คือในดอกเบี้ยนี้ก็คือยังพอทำตกได้
แล้วเราก็มาไล่ดูซีลนะครับ ตัวฝาว่ามันสนิทไหมนะครับ เดี๋ยวจะน้ำเข้านะครับ สนิทก็โอเคครับ จบการทำงานของของเรือนนี้นะครับ
คุณจะไม่สามารถไป
ขอบคุณมากนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ